เอาละครับก็ขอฝากสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ TalelinkStory เรื่องเหล่านี้มีอยู่ว่ากันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับ topic ที่เราจะมาพูดถึงกันเนี่ยก็คือซุปเปอร์ฮีโร่ของเหล่า DC และ MARVEL ซึ่งจริงๆแล้วนะครับที่มาเนี่ยก็คือว่าผมเนี่ยได้ดู teaser ตัวอย่างนะครับของ Justice League ของ Zack Snyder นะครับแล้วก็มีความชื่นชอบอย่างมากนะครับผมโดยผมก็เชื่อว่าหลายคนเนี่ยก็คงติดตามรอที่จะได้สมัคร HBO Max อยู่นะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยถึงมันจะยังไม่มีการเปิดแพลตฟอร์มในประเทศไทยก็เถอะนะครับแต่ผมก็เชื่อว่าทาง HBO Max เนี่ยก็ใกล้จะเปิดแพลตฟอร์มให้กับพวกเราเข้าไปทุกทีแล้วนั่นเองนะฮะซึ่งโดยในวันนี้เนี่ยเรามัวแต่ออกทะเลกันไปไกลและในเมื่อเราเปิดประเด็นมาในเรื่องของตัวละครซุปเปอร์ฮีโร่เนี่ยนะครับผมก็เลยรวบรวมตัวละครซุปเปอร์ฮีโร่จากฝั่ง DC และ MARVEL โดยได้มีการรวมไทม์ไลน์มาทั้งหมดเลยนะครับว่าตัวละครในแต่ละตัวเนี่ยตัวไหนได้เกิดก่อนและเกิดหลังกันบ้างไม่ว่าจะทางฝั่ง DC และ MARVEL ซึ่งในทางนี้เนี่ยผมเองก็ได้คัดเฉพาะตัวละครหลักๆที่พวกเราได้รู้จักกันมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับจะมีใครบ้างไปชมกันเลยครับ เอาละครับตัวละครที่1นะครับซึ่งก็คือของทางฝั่ง DC นั่นเองนะครับซึ่งก็เป็นตัวที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับนั่นก็คือ Superman ออกแบบโดยนักเขียนชาวอเมริกาชื่อว่าเจอร์รี่ซีเกลและนักวาดชาวอเมริกันเชื้อสายแคนาดามีชื่อว่าโจชูสเตอร์ในปีค.ศ. 1932 ในขณะที่ทั้งคู่เนี่ยพักอาศัยอยู่ในเมืองคลีฟแลนด์รัฐโอไฮโอจนกระทั่งในปี 1938 เนี่ยทั้งคู่ได้ขายผลงานชิ้นนี้ให้กับสำนักพิมพ์ Detective Comics หรือก็คือ DC ในภายหลังนั่นเองครับตัวละครนี้เนี่ยได้ปรากฏตัวครั้งแรกในหนังสือ Action Comics ฉบับที่ 1 ในเดือนมิถุนายน ปี 1938 นั่นเองครับและหลังจากนั้นไม่นานครับแบทแมนก็ได้ปรากฏตัวครั้งแรกใน Detective Comics ฉบับที่ 27 ในปี 1939 นั่นเองครับต่อมานะครับก็ยังเป็นตัวละครจากฝั่ง DC เหมือนกันนะครับโดยมีชื่อว่าโจเอลซึ่งถ้าใครหลายคนได้ยินชื่อนี้กันก็คงจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะครับเพราะว่าโจเอลเนี่ยเป็นพ่อของ Superman เขาได้ปรากฏตัวครั้งแรกในหนังสือการ์ตูน COMIC ในปี 1939 พร้อมกับ Superman นั่นเองครับต่อมานะครับตัวละครตัวที่ 4 นั่นก็คือ Flash นั่นเองนะครับปรากฏตัวครั้งแรกในหนังสือการ์ตูน Flash Comic ฉบับที่ 1 ในเดือนมกราคมปี 1940 ซึ่งก็ได้ปรับเปลี่ยนรูปลักษณ์และมีรายชื่อมากถึง 3 รายด้วยกันนะครับซึ่งรุ่นแรกก็คือ Jay Garrick รุ่น 2 ก็คือ Wally West และรุ่น 3 ก็คือ Barry Allen ที่เราคุ้นเคยกันนั่นเองครับและตัวละครต่อมานะครับก็คือ Alexander Joseph Lex Luthor ฟังดูแล้วคุ้นเคยกันบ้างหรือยัง ใช่แล้วครับ นั่นก็คือ Lex Luthor ของเรานั่นเอง สร้างขึ้นโดยเจอรี่ซีเกลและโจชูสเตอร์เหมือนเดิม ปรากฏตัวครั้งแรกในปี 1940 ใน Action Comics ฉบับที่ 23 ในเดือนเมษายน ปี 1940 นั่นเองครับ และต่อมานะครับตัวละครที่เราคุ้นเคยและชื่นชอบกันเป็นอย่างมาก นั่นก็คือโจ๊กเกอร์ปรากฏตัวครั้งแรกในแบทแมนฉบับที่ 1 ในวันที่ 25 เมษายน ปี 1940 ครับ ก่อนที่ตัวละครตัวต่อมาในเรื่องแบทแมนจะปรากฏตัวขึ้นเป็นครั้งแรก นั่นก็คือคู่หูของแบทแมนนั่นเองครับ ซึ่งก็มีชื่อว่าโรบิน ปรากฏตัวใน Detective Comics ฉบับที่ 38 ในเดือนเมษายน ปี 1940 ครับ ซึ่งผมเองก็ไม่ได้แน่ใจนะครับว่าตัวละคร 2 ตัวนี้ ตัวไหนปรากฏตัวก่อนกัน ดีไม่ดีอาจจะปรากฏตัวไล่ๆกันก็ได้ครับ และตัวต่อมานะครับก็คือ Catwoman หรือ Selina Kyle สร้างสรรค์โดยบ๊อบเคนและบิลฟิงเกอร์ปรากฏตัวครั้งแรกในแบทแมนฉบับที่ 1 ปี 1940 เช่นกันครับ ก่อนที่ตัวต่อมานะครับก็คือ Green Lantern ปรากฏตัวครั้งแรกใน All American Comic เล่มที่ 16 ในเดือนกรกฎาคม ปี 1940 ครับ โดยใช้ชื่อว่าอลันสกอตในช่วงแรกก่อนที่จะหยุดตีพิมพ์ไป และกลับมาใหม่ในชื่อว่าฮาวจอร์แดนซึ่งอยู่ใน Earth 2 ของ DC นั่นเองครับ ตัวต่อมานะครับก็ยังอยู่ในของ DC กันเหมือนเดิมนะครับ นั่นก็คือชาแซมหรือกัปตันมาเวลในสมัยก่อน ปรากฏตัวครั้งแรกใน Witch Comic ฉบับที่ 2 ในเดือนกุมภาพันธ์ปี 1940 ครับ ซึ่งกัปตันมาเวลในสมัยก่อนเนี่ยจริงๆแล้วก็คือชาแซมครับก่อนที่ DC จะซื้อลิขสิทธิ์ของชาแซมเอาไปทำนั่นเอง ซึ่งรายละเอียดนะครับก็ได้มีการฟ้องร้องกันเกิดขึ้นในสมัยก่อนนะครับซึ่งผมก็ไม่ได้ลงลึกมากนะครับไปหาอ่านกันเอาเองเนาะและตัวถัดมานะครับก็ได้มาถึงฝั่งของมาเวลแล้วนะครับซึ่งก็คิดว่าใครหลายคนน่าจะรอคอยมานานแสนนานนะครับซึ่งแน่นอนทุกคนก็คงเดากันถูก ตัวละครตัวแรกของมาเวลนะครับนั่นก็คือกัปตันอเมริกานั่นเอง ปรากฏตัวครั้งแรกในหนังสือกัปตันอเมริกา COMIC ฉบับที่ 1 ในเดือนมีนาคม ปี 1941 นั่นเองครับ ก่อนที่ตัวละครตัวต่อมานะครับก็ยังเป็นฝั่งของ DC ทับกันมาปีต่อปีเลยทีเดียวนะฮะ นั่นก็คือ Aquaman สร้างสรรค์โดยคุณมอตไวซิงเกอร์และพอลนอริสปรากฏตัวครั้งแรกใน More Fun Comic เล่มที่ 73 ในเดือนพฤศจิกายน ปี 1947 ครับ เช่นเดียวกับตัวละคร Green Arrow หรือ Oliver Queen ปรากฏตัวครั้งแรกในเล่มเดียวกับ Aquaman นั่นเอง และในเดือนถัดมานะครับก็เป็นเดือนของ Wonder Woman ปรากฏตัวครั้งแรกใน All Star Comic ฉบับที่ 8 เดือนธันวาคม ปี 1941 เช่นกันครับ และนั่นก็ได้เป็นการเปิดตัวตัวร้ายตัวต่อมาของแบทแมนด้วยนะครับ ซึ่งนั่นก็คือเพนกวินปรากฏตัวครั้งแรกใน Detective Comic ฉบับที่ 58 ในเดือนธันวาคม ปี 1941 เหมือนกันครับ ก่อนที่ในปีถัดมานะครับตัวละครตัวร้ายของแบทแมนอีกคนก็ได้ปรากฏตัวขึ้น นั่นก็คือ Two-Face หรือ Harvey Dent ปรากฏตัวครั้งแรกใน Detective Comics ฉบับที่ 66 ในเดือนสิงหาคม ปี 1942 สร้างสรรค์โดยบ๊อบเคนและบิลฟิงเกอร์ เขาเป็นอัยการผู้เลื่องชื่อในเมืองของกอตแทมและเป็นมิตรของแบทแมน แต่ได้เกิดอาการเสียสติจากการที่ถูกซาวมาโรนีสาดน้ำกรดใส่เขาระหว่างขึ้นศาลทำให้ใบหน้าซีกซ้ายของเขาเสียโฉมอย่างร้ายแรง จากนั้นจึงเปลี่ยนตัวเองให้เป็น Two-Face และเข้าสู่วงการอาชญากรนั่นเองเรียกได้ว่าเป็นบุคคลที่เปลี่ยนจากดีกลายเป็นร้ายสุดขั้วเลยทีเดียวนั่นเองครับ และตัวต่อมานะครับก็คือ Riddler ปรากฏตัวครั้งแรกใน Detective Comics ฉบับที่ 40 ในเดือนตุลาคม ปี 1948 ครับ และต่อมานะครับก็คือ Deadshot หรือฟอยลอตัน สร้างสรรค์โดยบ๊อบเคนและเดวิดเวอริสและลิวชวาร์ตปรากฏตัวครั้งแรกในหนังสือการ์ตูนแบทแมนเล่มที่ 59 ปี 1590 ครับ หลังจากนั้นนะครับดรวิกเตอร์ฟรีสหรือมิสเตอร์ฟรีสสร้างสรรค์โดยเดวิดวูดและเชลดอนมอร์ดอฟปรากฏตัวครั้งแรกในแบทแมนฉบับที่ 121 ในเดือนกุมภาพันธ์ ปี 1959 ครับ และในปีถัดมานะครับก็ได้เกิดการรวมตัวเหล่าซุปเปอร์ฮีโร่ขึ้นนะครับ นั่นก็คือ Justice League ปรากฏตัวขึ้นครั้งแรกใน The Brave and the Bold เล่มที่ 28 ในเดือนมีนาคม ปี 1960 ซึ่งนั่นก็คือการก่อตั้ง Justice League รุ่นแรกนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ General Zod หรือนายพลซอดปรากฏตัวขึ้นครั้งแรกใน Adventure Comic ฉบับที่ 283 ในเดือนเมษายน ปี 1967 ครับ และหลังจากนั้นนะครับก็เกิดตัวละครตัวใหม่ขึ้นนั่นก็คือ Sinestro ปรากฏตัวขึ้นครั้งแรกใน Green Lantern Volume 2 ฉบับที่ 7 ในเดือนสิงหาคม ปี 1961 ครับ เอาละครับ และนั่นก็ได้เป็นการรังสรรค์ขึ้นของฝั่ง DC อย่างเต็มรูปแบบเลยนะครับ เอาละครับ ทีนี้ก็มาถึงในฝั่งของ MARVEL กันบ้าง ซึ่งนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของเหล่าสี่ผู้มีพลังพิเศษ นั่นก็คือ Fantastic Four ปรากฏตัวครั้งแรกใน Fantastic Four ฉบับที่ 1 ในเดือนพฤศจิกายน ปี 1967 ครับ ก่อนที่ต่อมานะครับ ตัวละครตัวใหม่อย่าง Ant-Man ซึ่งก็ถูกสร้างขึ้นโดยสแตนลีย์ แลร์รี่ ลีเบอร์ และแจ็ค เคอร์บี้ ปรากฏตัวครั้งแรกใน Tale to Astonish ฉบับที่ 27 ในเดือนมกราคม ปี 1962 ครับ ต่อมานะครับ ตัวละครตัวร้ายตัวแรกของ Fantastic Four หรือก็คือ Dr. Doom Victor Von Doom ปรากฏตัวครั้งแรกใน Fantastic Four ฉบับที่ 5 ในเดือนกรกฎาคม ปี 1962 ครับ และต่อมานะครับก็เป็นจุดกำเนิดของตัวละครซุปเปอร์ฮีโร่ขวัญใจวัยรุ่นนะครับ นั่นก็คือ สไปเดอร์แมนปรากฏตัวครั้งแรกใน Amazing Fantasy ฉบับที่ 15 ในเดือนสิงหาคม ปี 1962 ครับ ก่อนที่ต่อมานะครับตัวละครสุดเทพอย่างธอร์ปรากฏตัวครั้งแรกใน Journey into Mystery นะครับเล่มที่ 83 ในเดือนสิงหาคม ปี 1962 ครับ ซึ่งตัวละครที่ตามมาให้หลังในปีเดียวกันนั้น ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ นั่นก็คือคู่หูอย่างฮัลค์หรือดรโรเบิร์ตเดวิดบรูซแบนเนอร์เป็นตัวละครยอดมนุษย์ในหนังสือการ์ตูน ปรากฏตัวครั้งแรกในหนังสือ Incredible Hulk ในปี 1962 เช่นกันครับ และตัวต่อมานะครับสลับมาถึงฝั่ง DC กันบ้างนะครับ นั่นก็คือ Nightwing ปรากฏตัวครั้งแรกใน Superman ฉบับที่ 158 ในเดือนมกราคม ปี 1963 ครับ แล้วก็สลับกลับมาที่ฝั่ง MARVEL กันอีกเช่นเคยครับ นั่นก็คือ Iron Man ปรากฏตัวครั้งแรกในหนังสือการ์ตูน Tale of Suspense ฉบับที่ 39 ในเดือนมีนาคม ปี 1963 และหลังจากนั้นอีกไม่กี่เดือน Dr. Strange หรือ Stephen Strange ก็ได้ปรากฏตัวขึ้นครั้งแรกใน Strange Tale ฉบับ 110 ในเดือนมิถุนายน ปี 1963 ครับ และตัวต่อมานะครับนั่นก็คือตัวร้ายของสไปเดอร์แมนที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับ นั่นก็คือ Dr. Octopus นะครับ ปรากฏตัวครั้งแรกใน The Amazing Spider-Man ฉบับที่ 3 ในเดือนกรกฎาคม ปี 1963 ครับ ตัดกลับมาที่ฝั่ง DC กันบ้างนะครับ นั่นก็คือตัวละครสุดสวยที่คู่กับ Aquaman นั่นก็คือเมราปรากฏตัวขึ้นครั้งแรกใน Aquaman ฉบับที่ 11 ในเดือนกันยายน ปี 1963 ครับ ซึ่งก็เป็นปีเดียวกันกับการให้กำเนิดไซคลอปหรือสกอตซัมเมอร์ในการ์ตูนเรื่อง The X-Men ฉบับที่ 1 ในเดือนกันยายน ปี 1963 ครับ เรียกได้ว่าเป็นต้นกำเนิดทั้ง X-Men และตัวละครอื่นๆ อีกมากมายนะครับ ก่อนที่ในอีกไม่กี่เดือนถัดมา ก็เป็นปีก่อตั้งซุปเปอร์ฮีโร่เป็นครั้งแรกของ MARVEL นะครับ นั่นก็คือ Avenger ปรากฏตัวครั้งแรกใน The Avenger ฉบับที่ 1 ในเดือนกันยายน ปี 1963 นั่นเองครับ ก่อนที่ในปีถัดมานะครับ ตัวละครสุดแข็งแกร่งที่ได้โลดแล่นในซีรีส์ทุกวันนี้ หรือนั่นก็คือ Scarlet Witch หรือ Wanda Maximoff โดยการปรากฏตัวครั้งแรกของเธอนั้น เกิดขึ้นในหนังสือ The X-Men ฉบับที่ 4 ในเดือนมีนาคม ปี 1964 ครับ และในเดือนถัดมานะครับก็เป็นการให้กำเนิด Daredevil ซึ่งปรากฏตัวครั้งแรกในการ์ตูนเรื่อง Daredevil ฉบับที่ 1 ในเดือนเมษายน ปี 1964 เช่นกันครับ ซึ่งในเดือนเดียวกันนะครับก็ได้มีการเกิดตัวละครตัวใหม่ขึ้นมา นั่นก็คือนาตาชาโรมานอฟสายลับสุดสวยของเรา ปรากฏตัวขึ้นครั้งแรกใน Tale of Suspense เล่มที่ 52 ในเดือนเมษายน ปี 1964 ครับ และตัวละครต่อมานะครับนั่นก็คือ Hawkeye หรือคลินต์บาร์ตัน เป็นตัวละครหลักของ Marvel Comics ปรากฏตัวขึ้นครั้งแรกใน Tale of Suspense ฉบับที่ 57 ในเดือนกันยายน ปี 1964 ครับ ต่อมานะครับก็เป็นตัวละครอย่าง Black Panther ปรากฏตัวขึ้นครั้งแรกใน Fantastic Four ชุดที่ 1 ฉบับที่ 52 ในเดือนกรกฎาคม ปี 1966 ครับ ก่อนที่ต่อมานะครับการปรากฏตัวของฟอลคอนหรือแซมูเอล โทมัส วิลสัน ปรากฏตัวครั้งแรกในกัปตันอเมริกาเล่มที่ 117 ในเดือนกันยายน ปี 1969 และหลังจากนี้นะครับก็ขอตัดกลับมาที่ DC อีกนิดหนึ่งนะครับ นั่นก็คือเป็นการให้กำเนิดวายร้ายสุดโหดตัวแรกอย่าง Darkseid ซึ่งปรากฏตัวครั้งแรกใน Superman Paul Jimmy Olsen ฉบับที่ 134 ในเดือนพฤศจิกายน ปี 1970 ครับ เอาละครับ แล้วก็ขอวกกลับมาที่ Marvel อีกเช่นเคยนะครับ นั่นก็คือ Punisher ปรากฏตัวครั้งแรกใน Amazing Spider-Man ฉบับ 129 ในเดือนกุมภาพันธ์ ปี 1974 ครับ และอีกหลายเดือนต่อมานะครับ ก็คือ Wolverine หรือเจมส์ฮาวเลตฮัสสันโลแกน ปรากฏตัวครั้งแรกใน The Incredible Hulk ฉบับที่ 180 ในเดือนตุลาคม ปี 1974 ครับ ก่อนที่ในคราวหลังเนี่ยก็จะได้มีบทบาทโลดแล่นใน X-Men นั่นเองครับ และเมื่อพูดถึง X-Men นะครับ ในปี 1975 ในเดือนพฤษภาคม ก็ได้ให้กำเนิดโคลอสซัส หรือปีเตอร์นิโคเลวิช รัสปูติน mutant ตัวใหม่ในทีม X-Men ปรากฏตัวครั้งแรกใน Giant Size X-Men ฉบับที่ 1 ก่อนที่ 2-3 ปีถัดมาให้หลังนะครับ War Machine หรือนาวาเอกเจมส์รูเพิร์ตโรดี้โรดปรากฏตัวครั้งแรกในไอรอนแมนฉบับที่ 118 ในเดือนมกราคม ปี 1979 ครับ ตัดกลับมาที่ DC เช่นเคยนะครับ นั่นก็คือ Deathstroke หรือ The Terminal Slash Joseph Wilson เขาเป็นทหารรับจ้างนะครับ และเป็นมือสังหารที่ปรากฏตัวครั้งแรกใน The New Teen Titan ฉบับที่ 2 ปี 1980 ครับ ซึ่งในปีนั้นเนี่ยก็ได้เป็นการให้กำเนิดไซบอร์กหรือ Victor Stone ปรากฏตัวครั้งแรกในหนังสือ DC Comic Present ฉบับที่ 26 ในเดือนตุลาคม ปี 1980 ครับ แล้วก็กลับมาที่ MARVEL เช่นเคยนะครับ นั่นก็คือ Venom ซึ่งถ้าเกิดนับการปรากฏตัวในรูปแบบของชุดเอเลี่ยน ก็จะปรากฏตัวครั้งแรกใน The Amazing Spider-Man ฉบับที่ 252 ปี 1984 แต่ถ้าหากการปรากฏตัวของเวนอมฉบับเป็นรูปเป็นร่าง เขาก็ได้ปรากฏตัวครั้งแรกใน The Amazing Spider-Man ฉบับที่ 300 ในปี 1988 นั่นเองครับ และตัวต่อมานะครับนั่นก็คือฮีโร่สุดเกรียนอย่าง Deadpool หรือ Wade Wilson ปรากฏตัวครั้งแรกใน New Mutant ฉบับที่ 98 ในเดือนกุมภาพันธ์ ปี 1991 ครับ และตัดกลับมาที่ DC อีกครั้งนะครับ นั่นก็คือ Doomsday ปรากฏตัวครั้งแรกใน Superman The Man of Steel ฉบับที่ 17 ในเดือนพฤศจิกายน ปี 1992 และหลังจากนั้นนะครับก็ได้มีการถือกำเนิดฮาร์ลีควินตัวละครผู้หลงรักโจ๊กเกอร์ ปรากฏตัวครั้งแรกใน The Batman Adventure ฉบับที่ 12 ในเดือนกันยายน ปี 1993 นั่นเองครับ เอาละครับ แล้วก็ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นการรวบรวมตัวละครระหว่าง DC และ MARVEL นะครับซึ่งผมก็ได้รวบรวมตัวละครเฉพาะตัวที่เรารู้จักกันนะครับซึ่งก็ได้วางไทม์ไลน์มาทั้งหมดว่า ในแต่ละตัวละครเนี่ยตัวไหนได้เกิดปีไหนกันบ้าง และใครได้เกิดก่อนเกิดหลังกันบ้าง ซึ่งผมก็ได้รวบรวมมาแค่บางส่วนนะครับซึ่งจริงๆ แล้วก็ได้มีตัวละครอีกมากมายเลยนะครับที่ได้ปรากฏตัวขึ้นและน่าสนใจอย่างมากนะครับยังไงแล้วถ้าเกิดใครที่สนใจอยากให้ผมรวบรวมตัวละครตัวไหนมาอีก ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างนี้ได้เลยนะครับและถึงอย่างไรแล้วถ้าหากใครที่ชอบคลิปนี้นะก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้อีกนะครับ ยังไงแล้วในคลิปหน้าเนี่ยผมจะเอาเรื่องอะไรมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีก ก็ขอฝากติดตามชมกันได้ใน TalelinkStory เรื่องเหล่านี้มีอยู่ว่า และคลิปนี้เราก็ขอลาไปก่อนนะครับ เหนื่อยมากๆเลยนะฮะ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ